ได้มา 2 เครื่องนะครับ เป็นรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับนี่ ใครหาอยู่ทักมาเด้อนะครับโปรยูโรเทค ตัวบนเป็นรุ่นใหม่นะครับ ได้อยู่ที่ 3,500 นะครับ ส่วนตัวล่างเป็นรุ่นเก่าสติกเกอร์ล่อนหายนะครับ ตัวบนนี้เดิมนะ สติกเกอร์ไม่ขาด 3,500 บาท ส่วนตัวล่าง เอาไปในราคา 3,000 ถ้วนนะครับ มี2แท่นครับพี่น้องนี่ ใครหาอยู่ไหมโปร ขับ 15 ข้างละ 2 ตึบๆเลยนะตัวนี้ นะครับ หลายท่านตามหากันเยอะ ตัวบนเป็นรุ่นใหม่นะครับ เดิมๆ สวยๆเลย เอาไป 3,500 บาท ตัวล่าง สวยๆ เหมือนกัน แต่ว่าสติกเกอร์หล่นหาย เอาไปในราคา 3,000 ถ้วนนะครับ วัตต์เท่ากันนะ แค่รุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ นี่ ตัวบนนะครับ นี่ดูสวยไหมพี่น้อง เจมๆเลยนะ นี่ครับ ตัวล่างก็อาจจะ เก่านิดนึงนะครับ แต่ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ดูเอาใครที่ไม่ทันรอบที่แล้วถามหากันเยอะมาแล้วเด้อโปรยูโรเทคแท่นบนเดิมๆรุ่นใหม่ 3,500 แท่นล่าง รุ่นเก่าสติกเกอร์หาย 3,000 ค่าส่ง 200 บาทครับ